งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นางพรทิพย์ เจริญยิ่ง เกิดที่ตำบลหน้าพระธาตุ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับ ป.7 โรงเรียนวัดบ้านกลาง จบการศึกษาระดับมศ.5 โรงเรียนพนัสพิทยาคาร และจบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ประวัติการทำงาน เริ่มทำงานตั้งแต่พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ในสังกัดโรงเรียนเทศบาลเมืองชลบุรี หลังจากนั้น พุทธศักราช 2536 เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนเทศบาล 2 วัดกลางทุมมาวาส ศิริอุปถัมภ์ พุทธศักราช 2545 ย้ายมาโรงเรียนเทศบาล 1 วัดแหลมใต้ สุตสุนทร เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา และในปีพุทธศักราช 2552 ย้ายมาโรงเรียนเทศบาล 2 วัดกลางทุมมาวาส ศิริอุปถัมภ์ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมระยะเวลาการทำงาน 29 ปี 4 เดือน 22 วัน คติพจน์ ทุกคนมีจุดยืนเป็นของตนเอง ความภาคภูมิใจ ความอดทนและเข้มแข็ง ทำให้แก้ปัญหาได้ และประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ความซาบซึ้งใจ ครอบครัวดี ลูกดี และมีเพื่อนร่วมงานที่ดี
หัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน